Remember when I told you no matter where I go,
สวัสดีครับ พบกับ แปดหก Racing นะครับ วันนี้ผมช่างยีนนะครับ อยู่กับลูกค้า Lexi นะครับ ผู้ใช้จริงนะครับ อขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าโช้คอัพเดิมของ Lexi นะครับ ตอนออกจากศูนย์มามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จะมีสะท้านบ้างครับ เวลาที่เจอพวกหลุมพวกคอสะพานอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะขึ้นที่แฮนด์ครับทำให้เวลาขับแล้วมันเมื่อยครับ
แล้วจังหวะเราเข้าโค้งเนี่ยครับ มีความมั่นใจในการเข้าโค้งหรือเปล่าครับ
ก็จะมีล่อนๆบ้างครับ ครับผม
แล้วเซ็ตโช้คจาก แปดหก Racing ไปมีความรู้สึกมี feeling ยังไงบ้างครับ
ก็จากเมื่อกี้ที่ลองนะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับ เวลาเมื่อกี้ลองกระโดดขึ้นลูกระนาดครับ ก็มีมันจะดูดดีกว่าเดิมครับ นุ่มครับไม่ค่อยไม่แข็งมากครับ
มีอาการสั่นขึ้นมือหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ครับผม
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
จังหวะเข้าโค้งเนี่ยครับเรามั่นใจเพิ่มขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับสวัสดีครับ